เขมรเผยกลัวว่าฝรั่งจะไม่มาเที่ยวซะแล้วชี้ว่าเมืองไทยเนี่ยสร้างอะไรมาก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังไปหมดเลยเบาๆก็ได้นะพี่ใหญ่ทางด้านการท่องเที่ยว ประเทศไทยเรียกได้ว่าขยับอะไรก็สะเทือนไปถึงการท่องเที่ยวทางฝั่งเพื่อนบ้านไปหมดด้วยความที่ว่าเป็นฮับทางด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วแน่นอนว่ามันก็เป็นกระแสในสื่อออนไลน์เมื่อชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความเห็นตั้งแต่ประเด็นเรื่องของมรดกโลกแห่งใหม่ก่อนหน้านั้นแหละเมืองโบราณศรีเทพจนณตอนนี้ก็ถูกโยงมาเรื่องใหม่อีกแต่มันก็ไม่ได้ใหม่อะไรขนาดนั้นนะซึ่งอันที่จริงก็เคยถูกพูดถึงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามาแล้วแต่ตอนนี้ก็ถูกพูดถึงอีกหลังจากที่ไทยเราก็มีมรดกโลกแห่งใหม่ก็เรื่องนี้ก็ถูกยกมาอีกแล้วด้วยความที่ว่าวัดภูม่านฟ้าที่ชาวเน็ตในเวียดนามก็ไปโยงว่ามันคล้ายการออกแบบนะออกแบบคล้ายนครวัดของเขาหรือเปล่า ทางกระทรวงวัฒนธรรมของเขาเองก่อนหน้านั้นนะครับก็ออกมาบอกว่ามันก็ไม่ได้เหมือนนะไม่ใช่การลอกเลียนแบบแต่อย่างใด แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนหนึ่งก็บอกว่าแต่ด้วยความที่เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะทำยังไงต่างชาติก็เข้ามาท่องเที่ยวเป็นที่นิยมอยู่แล้วแต่ถ้าว่ากัมพูชานครวัดเนี่ยก็เริ่มที่จะมีความเงียบเหงากระแสที่ได้รับการพูดถึงมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในเรื่องของความนิยมในทางตรงกันข้ามประเทศไทยกับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแทบจะเต็มแทบจะล้นสนามบินอยู่ตลอดในหลากหลายสถานที่ยอดนิยมเนี่ยนักท่องเที่ยวล้นไปหมดเลย เขาก็บอกว่ามันน่ากลัวนะที่เมืองไทย ถ้าหันมาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวด้านสถาปัตยกรรมโบราณเนี่ย ทางฝั่งของกัมพูชาการท่องเที่ยวก็ยิ่งซบเซาไปอีกนะคือเมืองริมทะเลทำมายังไงก็สู้ของฝั่งไทยไม่ได้อยู่แล้วในไทยจะมามีสถาปัตยกรรมโบราณที่สามารถตีตลาดได้อีกมันก็ยิ่งทำให้เพื่อนบ้านยิ่งซบเซาไปใหญ่ โดยก็บอกต่อนะครับว่าเกรงว่าไทยเนี่ยเมื่อไทยหันมาชูจุดขายด้านการท่องเที่ยวในแบบนั้นมากขึ้นนะชาวต่างชาติก็อาจจะเลิกสนใจไปที่กัมพูชาไปเลยก็ได้เพราะว่ามองว่าการมาถึงที่เมืองไทยเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแทบจะไม่แตกต่างกันอยู่แล้วประเทศไทยยิ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำการตลาดทางด้านการท่องเที่ยวมากกว่าก็ยิ่งจะสามารถนำเสนอสถานที่ให้เป็นที่รู้จักได้มากกว่าไปอีก เรื่องของเรื่องคือความสามารถที่ไทยมีคือไทยจะทำได้ดีกว่านั่นเอง โดยก็บอกต่อนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยสร้างอะไรมาก็มีชื่อเสียงโด่งดังได้หมดตามที่พวกเขาต้องการเลยและมันอาจจะส่งผลกระทบมายังแหล่งท่องเที่ยวของประเทศเพื่อนบ้านโดยตรง และผู้คนที่มาจากทั่วโลกก็อาจจะไม่ได้สนใจประเทศของเราอีกแล้ว อันที่จริงผมอยากให้ไทยกลับไปเน้นความสำคัญแหล่งท่องเที่ยวในแบบที่พวกเขาถนัดแล้วก็ดึงดูดต่างชาติเข้ามาอย่างแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแบบนั้นพัฒนาในส่วนนั้นดีกว่าผมอยากให้พวกเขาเหลือพื้นที่ให้สำหรับการท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านบ้างที่จะพอสามารถทำตลาดดึงดูดให้ต่างชาติเข้ามาในแถบเพื่อนบ้านได้ไม่ใช่ถึงขั้นเหมาเข่งความนิยมการท่องเที่ยวทุกรูปแบบไปซะทุกประเภทผมคิดว่าแบบนั้นมันไม่ได้ทำให้เกิดผลดีกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคได้เลยมันต้องเติบโตทั้งภูมิภาคนะมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็พูดในอีกมุมมองว่า สิ่งที่กัมพูชาต้องปรับสักหน่อยคือการปรับตัวนั่นแหละ แล้วก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้น่าดึงดูดน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ผมรู้สึกว่ากัมพูชากำลังทำการท่องเที่ยว แข่งขันกับประเทศที่เติบโตทางด้านอุตสาหกรรมไปไกลแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกไปแล้ว มันไม่ใช่แข่งการท่องเที่ยวกับเพื่อนบ้านเฉยๆนะ แต่เพื่อนบ้านที่ว่าเนี่ยไประดับโลกแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือพยายามมากขึ้นที่จะพัฒนาเมืองริมทะเลเอง ที่แบบว่าอันที่จริงต้องยอมรับว่ามันไม่ได้สวยงามหรือเป็นเอกลักษณ์แบบทะเลทางตอนใต้ของไทยนะ ผมคิดว่าแค่สภาพแวดล้อม และความงดงามมันก็แตกต่างกันแล้ว ยิ่งมีวัดที่หน้าตาคล้ายกับนครวัดอีก ผมคิดว่านั่นคือยิ่งทำให้ไทยได้เปรียบ เพราะว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวยังไงก็ดึงดูดได้มากกว่าในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไป อีกทั้งการเดินทางที่สะดวกผมคิดว่ากัมพูชาต้องไปปรับตัวตั้งแต่การเดินทางที่สะดวกเลยแหละ ต้องทำยังไงให้พวกเขานักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นครวัด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้อย่างสะดวก นั่นคือกัมพูชาต้องไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว ให้มันเอื้อกับนักท่องเที่ยวที่มีความสะดวกสบายมากกว่านี้รวมไปถึงโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในโลกยุคปัจจุบัน ในยกฎต่างๆ ห้ามมาถ่ายคลิป ห้ามมาบินโดรน นั่นยิ่งส่งผลให้ในสื่อออนไลน์ก็ไม่ได้มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวของเรามากนักเมื่อเทียบกับไทยไปด้วย ผมคิดว่าสิ่งนั้นมันไม่น่าห้ามเลยนะ มันเป็นส่วนสำคัญในยุคปัจจุบันที่จะโปรโมทให้ต่างชาติเห็นและก็เข้ามา ความเห็นต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยทำให้สถานที่ธรรมดาสามารถเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงได้อย่างแน่นอน แม้แต่ถนนเยาวราชซึ่งผมคิดว่ามันไม่ต่างจากไชน่าทาวน์ในประเทศอื่นๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่าที่นั่นกลายเป็นถนนที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งในแถบนี้ ทำให้เศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวของไทยนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวของกัมพูชาก็ซบเซา ผมเกรงว่าแม้แต่วัดภูมั่นฟ้าที่กำลังเป็นกระแสถูกพูดถึง ในตอนนี้มันมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักได้ในระดับโลกได้อย่างรวดเร็วไม่ต่างจากวัดสีขาวที่มีชื่อเสียงมากๆทางตอนเหนือของไทย ในด้านของการโปรโมทการทำการตลาด และการที่มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้ว ยังไงก็เกิดความนิยมได้อย่างรวดเร็ว และผมคิดว่าต่างชาติที่เข้ามาเองพวกเขาไม่ได้สนใจหรอกนะว่า อันไหนมีความเก่าแก่กว่า อันไหนมีความเป็นดั้งเดิมมากกว่า พวกเขาสนแค่สถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศในแถบนี้ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเลือกไปที่ที่สามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวกที่สุด รวมไปถึงมีสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับการเดินทาง ซึ่งประเทศไทยยังไงก็ทำได้ดีกว่าและก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นสิ่งที่ไทยพัฒนาล่วงหน้าไปก่อน ถ้าจะแข่งกับไทยได้ กัมพูชาต้องมีบุคลากรเก่งๆ และก็พัฒนาการท่องเที่ยวให้ได้โดดเด่นแบบไทย ผมคิดว่าแม้แต่คนไทยเองถ้ามาอยู่ที่กัมพูชา พวกเขาก็สามารถพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆขึ้นมาได้ และก็มีชื่อเสียงได้ไม่ต่างจากปัจจุบัน ในขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่าการที่การท่องเที่ยวของไทยนั้นสามารถพัฒนาเติบโตได้ นอกจากสถานที่แล้วก็คือผู้คนต่างหาก ผมเชื่อว่าผู้คนถ้าเป็นแบบคนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ทำการท่องเที่ยวเติบโตได้ มันมีสัดส่วนที่เอื้อต่อภาคการท่องเที่ยวนะ ผมคิดว่าพื้นฐานของผู้คนที่นั่นดีกว่าคนกัมพูชาโดยทั่วไป ที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือปัญหาความยากจนนั้นน้อยกว่าทำให้คนที่พยายามเอาเปรียบนักท่องเที่ยวก็น้อยกว่า และมีคนให้ความช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยวดีกว่า ผมเพราะว่าในช่วงหลังๆเมืองริมทะเลของกัมพูชาที่มักจะซบเซาก็เพราะว่ามันเกิดจากปัญหาที่มีข่าวเชิงลบในเรื่องของการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอยู่ อีกทั้งเกิดจากข้อห้ามต่างๆ ทั้งเรื่องของการบินโดรน หรือว่าถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอที่ถูกพูดถึงกันในสถานที่ชื่อดังของเรา นั่นก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่านั่นแปลว่าเราจะไม่ได้ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อีกต่อไป ต้องยอมรับว่าการที่มีการอัพคลิปวิดีโอด้านการท่องเที่ยว มันค่อนข้างส่งผลต่อความน่าสนใจในการเข้ามาเมื่อต่างชาติเข้ามาเห็น พวกเขาจะเห็นภาพผ่านสื่อออนไลน์กันทั้งนั้นนั่นแหละ ก่อนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจริงเป็นจัง ผมคิดว่าประเทศไทยยังคงทำสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง มีต่างชาติหลายคนเข้ามาถ่ายวิดีโอ ความสวยงามของสถานที่ของพวกเขา เผยแพร่มันออกไป นั่นจึงทำให้อีกหลายๆคนได้เห็นภาพเหล่านั้นอยู่ตลอด และก็ยังอยากเข้ามาในประเทศไทยอยู่เสมอ ผมคิดว่าการห้ามนักท่องเที่ยวทำเรื่องเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ไม่เกิดการโปรโมทโดยธรรมชาติ คนก็เริ่มที่จะไม่เข้ามา ผมก็ไม่แปลกใจนะ ที่ประเทศไทย พวกเขาสนับสนุนสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอด มีต่างชาติมากมายเข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอ บินโดรนตามแหล่งท่องเที่ยว เผยแพร่ออกไป นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยนำเสนอออกไปสู่สายตาชาวโลกกันทั้งนั้น มันจึงส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวเป็นที่รู้จัก และนั่นคือพื้นฐานง่ายๆของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลก โดยบางคนก็เข้ามาโต้แย้งนะครับว่าเหตุผลของการไม่ให้ถ่ายคลิปบินโดรนอะไรพวกนั้นก็เขาบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวนะครับหรือนครวัดของเขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลยังไงมันก็ขออนุญาตว่าแต่ขออนุญาตนะมันก็ถ่ายได้อยู่แล้วนะครับ บางคนก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า แม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังอยากไปเที่ยวประเทศไทยเลยนะคือพอได้เห็นภาพจากสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวสวยๆในไทยแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากไปที่เมืองไทยด้วยเช่นกัน มันค่อนข้างมีผลมากๆ ต่อการตัดสินใจไปท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากต่างชาติที่ไม่เคยเห็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างเลย ยิ่งถ้าเป็นสถาปัตยกรรมโบราณ ก็ยิ่งจะต้องมีการเผยแพร่ภาพออกไปให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรแชร์กันออกไป มันยิ่งทำให้คนอื่นๆเห็นความแปลกใหม่มากขึ้นสำหรับเขา มันเป็นการตลาดโดยธรรมชาติที่ประเทศไหนก็ทำได้ ผมสังเกตว่าเวียดนามเองก็ใช้วิธีนี้ด้วยเช่นกัน แหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งในเวียดนามก็เป็นที่นิยมมากขึ้น จากการที่มีชาวต่างชาติเข้ามา และก็ถ่ายภาพ เผยแพร่ออกไปจนมีผู้คนมากมายจากทั่วโลกเข้ามาเห็นนั่นแหละ เวียดนามเองก็ทำอย่างนั้นด้วยสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ